สวัสดีครับไพ่รวบขมวดปึ้งวันนี้เรามาดูกันว่าช่วงนี้ควรให้เวลาหรือความสำคัญแก่ใครในครอบครัวมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับและถ้าวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายตรงกับพลังงานของคุณรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายเพื่อตอบรับพลังงานดีๆที่จักรวาลส่งถึงคุณครับและเช่นเคยครับจะสุ่มหยิบไพ่ทั้งหมด3ใบมีใบที่1 2และ3ตั้งสมาธิและเลือกไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมา1ใบถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบแรกนะครับช่วงนี้คุณควรให้ความสำคัญกับสมาชิกในครอบครัวที่กำลังทำงานร่วมกับคุณและอาจจะมีส่วนร่วมในโปรเจกต์บางอย่างร่วมกับคุณครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจของครอบครัวงานกงสีการปรับปรุงบ้านหรือแม้แต่การวางแผนอนาคตร่วมกันไพ่ใบนี้เน้นย้ำถึงการทำงานเป็นทีมการร่วมมือกันการเข้าใจซึ่งกันและกันและการใช้ทักษะของแต่ละคนให้เกิดประโยชน์สูงสุดการให้เวลาและความใส่ใจกับพวกเขาในช่วงนี้เนี่ยจะช่วยให้งานหรือแผนการนั้นๆประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างความผูกพันที่ดีขึ้นครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่2ครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องให้ความสำคัญกับสมาชิกในครอบครัวที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตหรือกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่การจบสิ้นบางสิ่งการย้ายที่อยู่การได้งานใหม่การเปลี่ยนโรงเรียนหรือการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันการที่มีลูกที่จะต้องสอบเข้าคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานใหม่คนที่กำลังขอกู้เงินเพื่อซื้อบ้านหรืออะไรก็ตามที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของชีวิตไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงวัฏจักรของชีวิตที่หมุนเวียนไปการอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจพวกเขาในช่วงที่โชคชะตากำลังเปลี่ยนผันเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับพวกเขาอาจจะต้องการกำลังใจและการสนับสนุนจากคุณเป็นพิเศษ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่3ช่วงนี้คุณควรให้ความสำคัญกับสมาชิกในครอบครัวที่กำลังจะต้องการข้อมูลการสื่อสารที่รวดเร็วหรือการตัดสินใจที่ฉับไวไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับบนโลกอินเทอร์เน็ตการขายออนไลน์การซื้อขายออนไลน์หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่ต้องระวังอาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องด่วนเกิดขึ้นในครอบครัวหรือมีข่าวสารบางอย่างที่ต้องรีบแจ้งให้ทุกคนทราบการเป็นผู้ที่เปิดช่องทางการสื่อสารให้ชัดเจนและตอบสนองอย่างรวดเร็วจะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปได้ด้วยดีครับ